จะไปในรูปแบบจ้างลำอะไรอย่างนี้นะครับคุณยายหลันคุณย่าหลันล่ามหาเศรษฐีมากบารมีตัวดีนะครับไหนไหมนั่นแหละเดี๋ยวว่าอ่านหนังสือไม่ได้มั่งบางครั้งบางทีก็หลุดอ่านขึ้นมาเห็นไหมล่ะ บางครั้งบางทีก็หลุดอ่านขึ้นมาคือมันแกล้งโง่ นะครับมันแกล้งโง่นะครับพวกนี้นะครับเนาะมันแกล้งโง่คำพูดคำจาบางทีนะน่าสงสารเลยนะครับเห็นไหมจะถามว่ามันน่าสงสารก็ไม่น่าสงสารนะครับสมัยเมื่อก่อนจิมินะครับไปเช่าบ้านมันนอนนะ นะครับไปเช่าบ้านย่านอนนะ นะครับคืนหนึ่งอ่ะสามร้อยบาทดูสิ นะครับนอนเรียงกันเป็นตับอย่างเงี้ยคืนหนึ่งสามร้อยบาทก็โหดเหี้ยมเหมือนกันนะโหดนะครับเนาะเออโหดนะครับคืนหนึ่งสามร้อยบาท เออกินพร้อม นะครับเออกินพร้อมอย่างมากก็ซื้อกินพร้อมนะครับสามร้อยก็ซื้อทำข้าวผัดให้จานหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยนะครับทำข้าวผัดให้จานหนึ่งก็จบแล้วนะครับเห็นไหม เออนั่นแหละไปอยู่แรกๆเมื่อก่อนนะ นะครับเออนั่นแหละ อาจิวหนึ่งสี่หนึ่งสองดันยี่สิบสองนะครับ เออ นี่แหละครับคนพวกนี้เขาเรียกว่าพวกมิจฉาชีพนะครับการเต้นการเนี่ยไปหลอกคนอื่นเขาเต้นให้คนอื่นเขาโอนเงินมาเต้นนี่นะนะครับมิจฉาชีพนะครับมันมิจฉาชีพนะครับมันมาเป็นกลุ่มเป็นแก๊งเรื่องอะเรื่องนาคนี่ก็เหมือนกันเดี๋ยววันหน้านะครับโดนนะครับถ้ามันโดนตอนนั้นก่อนนะครับถ้ามันสิ้นสุดคดีแล้วนะครับมันโดนโดนย้อนหลังอะนะครับโดนย้อนหลังเพียบเลยนะครับเห็นไหมล่ะโดนย้อนหลังเพียบเลยคุณไม่ทำการทำงานนะครับเออแล้วคุณเอาเงินที่ไหนมาซื้อที่ล่ะ นะครับคุณเอาเงินที่ไหนมาซื้อรถล่ะมันจะโดนไล่นะครับเรื่องเกี่ยวกับการเงินด้วยนะ นะครับงานการไม่ทำอ่ะนะครับ มีบริษัทครับผมเป็น ซี อี โอ นะครับอ้าวบริษัทคุณก็ขาดทุนน่ะ นะครับแล้วคุณเอาเงินที่ไหนมาซื้อล่ะ นะครับเห็นไหมคุณจะไปอ้างอะไรนะด้วยข้อกฎหมายตรงไหนล่ะครับเห็นไหมเออนะครับรถล่ะคุณเอามาจากไหนนะครับที่ล่ะคุณใครซื้อให้คุณ นะครับเออนะครับหลอกลวงเขามาด้วยวิธีการใดนะครับเห็นไหม เออแล้วก็เงินที่เหลือนาคล่ะหายไปไหนเดี๋ยวพอสิ้นสุดนะครับเขาก็จะถามหมดตอนนั้นคุณได้ค่าบริจาคนาคเท่าไหร่ เห็นไหมล่ะมันจะโดนหมดนะเออมันจะโดนไล่ย้อนหลังหมดนะเออสร้างนาคไปเท่าไหร่นะครับตามวิดีโอแล้วคุณบอกว่าสร้างไปหกแสนกว่าเขาก็จะเรียกไอ้ไอ้ช่างคนที่มาสร้างเขาก่อนน่ะถามจริงๆเขาจ้างคุณเท่าไหร่นะครับเออเขาสืบสวนน่ะหน้ากับช่างมันก็จะบอกมาโอ้ยนะครับสามแสนนะครับเออค่าแรงทั้งหมดเนี่ยสามแสน นะครับนั่นแหละ นะครับทั้งทาสีทั้งอะไรหมดอะสามแสนค่าแรงอย่างเดียวนะครับเป็นปูนเป็นปูนนะจำเลยมันซื้อให้มาสามแสนนะก็ซื้อปูนซื้อสีน่ะน่าจะแสนกว่าบาทสี่แสนจำเลยก็เหลือนั้นมันเท่าไหร่ นะครับเห็นไหมล่ะแล้วเงินมันไปไหนเท่าไหร่หกแสน นะครับอ้าวคุณจ้างรถจ้างขนย้ายหมดไปหกแสนกว่าเขาก็จะตามมาให้หมดอ่ะนะครับรถที่ไหนรถบริษัทของใครนะเดี๋ยวเขาจะไปตามนะครับเขาไปจะตามหาความจริงแล้วเขาก็จะเปิดเผยนะครับว่านี่มันพวกคุณนี่มันแก๊งสิบแปดมงกุฎเนี่ย นะครับคนเขาบริจาคงานเงินเป็นล้านๆน่ะ นะครับแล้วเงินวัดไปไหนอ่ะนะครับคุณบอกคุณเอาไปทำกฐินพระป่า นะครับเออคุณไหนไหนขอดูซิไปทำกฐินวัดพระป่าวัดไหนนะครับเออมันเอาไปรวมกันหมดแล้วอันนี้ก็แก๊งสิบแปดมงกุฎอีกนะครับเห็นไหม เออมันจะต้องแยกนะครับมันจะต้องแยก นะครับเงินก้อนนี้นะครับไปทำกฐินนะครับไปทำพระป่าเนี่ย นะครับเออเงินก้อนนี้นะครับเออถ้าไปทำกฐินไปทำพระป่ามันต้องแยก นะครับพวกนี้มันอ้างกัน นะครับเห็นไหมล่ะเออมันอ้างแต่ว่าสมมติว่าเหลือสองแสนแปดครั้งที่แล้วอ่ะ นะสองแสนแปดครั้งที่แล้วนะครับเห็นไหมถ้าสมมติว่าพระเขาไม่เอาอย่างเงี้ยนะครับเออ นะครับถ้าพระเขาไม่รับเป็นตัวเงินมันก็อาจจะจ้างช่างไปเหมาอ่ะทำเมนเผาศพก็ได้ นะครับนะสองแสนกว่าเนี่ยนะครับได้ที่ทำได้นะครับเออเมนเล็กๆก็ได้เมนเผาอ่ะ นะครับแต่มันก็ไม่ทำนะครับเออพระเขาไม่รับมันก็รีบงุบฮุบมาเลยอ่ะนะครับฮุบมาไว้ก่อนนะไม่รับไม่เป็นไรเห็นไหมเออเดี๋ยวไว้ค่อยกินทีหลังละเป็นไงล่ะตอนนี้ล่ะครับเห็นเพราะคนมันไม่เคยมี นะครับพอคนไม่เคยมีมันเจออย่างนี้มันเอาหมดอ่ะยิ่งเงินอยู่ในมือนานเนี่ยมันใช้สมองว่ากูจะหาวิธีเอามาเป็นของตัวเองให้ได้เงินบริจาคนี่แหละ นะครับเออเงินบริจาคนี่แหละมันพยายามจะเอามาเป็นของตัวเองให้ได้นะครับ เออนะครับแก๊งนะครับต้มตุ๋มสิบแปดมงกุฎนะครับถูกต้องแล้วนะครับคุณแพงศรีพี่เบื้องเองจ้ะนะครับเจริญวิทย์วิวัฒนาเจริญคุณหัวใจสามดวงสาวบางนานะครับเข้ามาแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามลุงมงคล ชาแนล ด้วยนะครับ น่า